ก็ขอสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านและชาวเพื่อนช่างครับอันนี้ก็คือ wiko วันนี้ก็มาทำให้ดูนะครับการปลดล็อก FRP หรือ Gmail วิธีการของรุ่นนี้จะ ถ้าเป็นผมผมบอกว่ามันง่ายนะครับแค่เข้าหน้าโฮมได้ก็ทำงานได้แล้ว ตอนนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับเพื่อจะเข้าไปในระบบเพื่อจะให้ไปติดล็อก การที่หลายๆท่านลืมรหัสหน้าจอก็ทำการ wipe Data เสร็จไปแล้วก็จะติด Gmail นะแต่รุ่นนี้จะทำง่ายกว่า รุ่นอื่นนะ มาดูกันมาถึงตัวนี้เราจำอะไรไม่ได้ครับย้อนกลับ นะครับ ย้อนกลับมาที่หน้าเริ่มต้น พอเราย้อนกลับมาถึงหน้าเริ่มต้นแล้วกดสวิตช์ปิดเปิดแช่หนึ่งครั้งแล้วไปที่สีแดงนี้ พอมาถึงจุดนี้ข้างบนครับ double click เข้ามาแตะปากกา แล้วแตะไปที่ เจ้าของชื่อตัวนี้ ก็แตะเข้าไปที่ชื่อตรงนี้แหละเจ้าของชื่อนี่เข้าไปเลย ข้างล่างนี้เสร็จเรียบร้อยมาถึงนี่แตะมุมบน กดแช่ไว้ นะมาถึงหน้านี้อนุญาต เมื่อทำการอนุญาตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทำการพิมพ์ตัวบนนะครับ กดอนุญาตก่อนเนี่ยอนุญาตเสร็จแล้วพิมพ์ข้างบน เขียนคำว่า YouTube แป๊บหนึ่งนะครับเขียนคำว่า YouTube ไปที่ YouTube นะฮะ เปิด YouTube เข้าไป เมื่อเข้ามาที่ YouTube แล้ว เรา ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่ต้องไปพิมพ์ตรง YouTube เราเห็นมุมขวามือไหมครับที่จะลงชื่อเข้าใช้แตะเข้าไป ทำการแตะเข้าไปครับพอเราแตะปั๊บมันก็จะเข้าไปที่การตั้งค่านะมีการตั้งค่าเข้าไปเลย เข้ามาเรียบร้อยแล้วเราไปที่ประวัตินะครับการเข้าโคม ไปที่ประวัติมันจะดีดไปที่หน้าโคมนะครับข้างล่างนี้แตะเข้าไป นะ กดถัดไปนะถัดไปตัวนี้เอาไว้ทีหลังยังไม่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ แล้วก็มาพิมพ์หาเดี๋ยวผมจะ เอาตัวหนังสือไว้ให้แล้วกันนะครับ พิมพ์อะไรเพื่อจะหาตัวนี้ขึ้นมานะผมพิมพ์แล้วมันก็จะเจอขึ้นมาเห็น เป็นตัวที่เราจะดาวน์โหลดนะครับเพื่อเป็นหน้าโฮมเข้ามาเข้าโฮมไม่ได้นะตัวช่วยตัวหนึ่งหนึ่งตัวเท่านั้น นี่ครับแตะไปผมจะแตะตัวนี้ไปเลย คราวนี้มาทำการเลือกการดาวน์โหลดนะก็จะมีอยู่หลายๆหน้าเว็บไซต์ เราก็ลองดูนะครับ ลองตัวไหนก็ได้ลองดูว่าตัวไหนที่มันให้ดาวน์โหลดง่ายๆนะขึ้นมา ตัวนี้ได้เห็นก็กลับถอนกลับเอาใหม่เอาอีกตัวหนึ่ง ถอนกลับไปก่อน คือมันเป็นแอปตัวเดียวกันครับแต่เราจะเลือกดาวน์โหลดหน้าที่เว็บไซต์ที่มันโหลดง่ายนะ ลองอันนี้ดู แต่โหลดได้ไหมนี่ ถ้ามันแต่มันไม่โหลดก็เราก็ย้อนกลับผมจะไปเลือกอันใหม่ นี่มาเลือกอันแรกๆดูนะข้างบนนะ ดาวน์โหลดดู เป็นยังไงโอเค หาไม่เจอ ย้อนกลับ เด้งมาให้โหลดแล้วนี่โอเคนะครับอย่างนี้โหลดได้ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ โหลดแล้วก็ติดตั้งคราวนี้เปิดโคมเป็นตัวรับการติดตั้ง เปิดอนุญาตให้การติดตั้งได้นะครับจากโคม เสร็จแล้วก็ติดตั้ง เมื่อเราติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนี้ไปเสร็จเรียบร้อยก็ทำการเปิดขึ้นมา ครับตกลงเข้าไปที่หน้าโฮมปกติฮะมาถึงจุดนี้เข้าไปที่ตั้งค่าข้างบน แล้วก็ไปเลือกตัวที่รูปกุญแจ ฮะ ใส่รหัสหน้าจอ คราวนี้ผมจะมาเปลี่ยนรหัสหน้าจอที่เราจำไม่ได้เปิด ทำการเปิดเพื่อจะใส่รหัสหน้าจอใหม่ นะฮะ บางทีเลือกเป็น รหัสบ้าง แต่นี่เขียนยุ่งยากมาเลือกเป็นพินดีกว่าครับ มาเลือกเป็นพินเขียนเลข1 2 3 4ผมเขียนง่ายๆเพื่อจะเปลี่ยนจากหน้าจอเดิม เวลาเรารีเซ็ตแล้วเราจะมาใช้หน้าจอตัวนี้เข้าระบบนะ ก็เรียบร้อยนะครับถัดไป นี่ก็ได้การใส่รหัส เปลี่ยนรหัสหน้าจอไปเรียบร้อยแล้วในเครื่องนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาแล้วไปที่รีเซ็ตคราวนี้ ที่การรีเซ็ตเครื่อง ให้เครื่องมันไปติดล็อกเหมือนเดิมอีกครับเข้าไปตัวตั้งค่าโรงงานใหม่ เมื่อเราเข้าไปหาเดี๋ยวผมหาก่อนมันทำเมนูแปลกๆนะของตัว Wiko เข้าไปตั้งค่าโรงงานใหม่ ตัวไหนอะ ตัวข้างล่างมา โอเคนะ เข้ามาเพื่อจะทำการตั้งค่าโรงงานใหม่ตรงนี้เราก็ทำการรีเซ็ตเครื่องตั้งค่าโรงงาน เพื่อเราจะให้มันไปติดอยู่ที่ ล็อกหน้าจอติดที่ Gmail เหมือนเดิมเราก็จะใส่รหัสผ่านตัวที่เรารีเซ็ตไปเนี่ยใน1 2 3 4เนี่ย ฮะ โอเคครับกดรีเซ็ตไปเลย และรหัสตัวนี้ก็จะเป็นตัวยืนยันอยู่นะครับ โอเคนะครับเมื่อรีเซ็ตไปแล้วผมจะตัดภาพไปรอตรงที่เครื่องมัน activate กลับคืนมานะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาสักพักหนึ่งมาแล้วก็เริ่มกันเลยทีนี้ ไปที่เลือกภาษาไทย เสร็จเรียบร้อยก็ถัดไปนะครับ ถัดไปก็เหมือนเดิมครับก็ต้องไปเชื่อมต่อ Wi-Fi เพราะว่าเรารีเซ็ตเครื่องไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ รีเซ็ตเครื่องไปเพราะเราจะใช้รหัสหน้าจอตัวใหม่ แล้วก็มาเชื่อมต่อกับ Wi-Fi อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ผ่านฉลุยแน่นอนนะครับมันเป็นการที่ว่าเราจะเข้าเครื่องให้ได้ มาถึงนี้ขอใส่รหัส Wi-Fi ก่อนนะฮะใส่รหัส Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการถัดไปตามปกติผมก็จะ activate ไป ใช้เวลาสักพักเหมือนกันผมจะตัดภาพไปเลยแล้วกัน พอมาถึงจุดนี้นะครับ มันก็จะเป็นจุดที่ว่า ให้ใส่รหัสนะครับ พอมาติดล็อกเราก็ใส่รหัส 1 2 3 4 เรา นี่ก็คือการแก้ ติดล็อกเมลของ wiko รุ่นนี้นะครับ เป็นการทำงานแบบง่ายๆ ซับซ้อนหน่อย แต่ก็สำหรับ หลายๆท่านอาจจะว่าโอ้หมูหมู ข้ามไปเลยคันนี้ เข้าติดล็อก FRP จำรหัสไม่ได้ เราต้องไปแก้ให้รหัสที่เราใช้ตัวใหม่แล้วเราจะเข้าได้ตามปกติ เพราะระบบปฏิบัติการ Android พวกนี้เมื่อเราจำรหัสหน้าจอไม่ได้ เราต้องเข้าด้วยระบบ Google นะอย่างนี้เห็นไหมแต่ถ้าเราจำรหัสหน้าจอเราได้แล้วก็ได้ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่รหัสนะครับ ตอนสุดท้ายนี่ผ่านไปเลย มันมีตัวเลือกที่2อย่าง เราจะเข้าด้วยระบบหน้าจอหรือจะเข้าด้วยระบบ Gmail นะ นั่นคือการทำงานของพวกระบบปฏิบัติการ Android ที่สูงขึ้นมา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาฝากกันแค่นี้ ขอบคุณมากสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ เอาไว้พบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม